ขายไข่ไก่ อี พี ที่ เจ็ดสิบแปด ปรับตัวได้เท่ากับขายได้ทุกที่ ถ้าคุณกำลังขายไข่หน้าฟาร์ม คุณอาจทิ้งโอกาสอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแบบไม่รู้ตัว ยุคนี้ไข่ไก่ไม่ได้ขายแค่หน้าบ้าน แต่ขายได้ทั่วประเทศถ้าคุณกล้าปรับตัว ผมเคยยึดติดว่าขายไข่ไก่ต้องวางแผงให้ลูกค้ามาหา แต่วันนี้ยอดขายเริ่มนิ่ง ลูกค้าเริ่มลด ผมไม่รอให้ของล้นโกดัง ผมลุกขึ้นมาปรับช่องทาง หนึ่ง เปิดเพจ สอง เปิดช่องทางขายทางไลน์ สาม โพสต์ออนไลน์ทุกวัน สี่ ขายตลาดนัด ห้า ส่งไปต่างจังหวัดแบบแพ็คอย่างดี ที่คุณขายไม่ได้อาจไม่ใช่เพราะของไม่ดี แต่เพราะคุณอยู่ผิดที่ ถ่ายภาพสินค้าชัดๆ แล้วโพสต์ขายในตลาดออนไลน์ ใน TikTok ติดสติกเกอร์บนแผง ใส่เบอร์โทร และใส่ชื่อเพจ ทำโปรโมชั่น สั่ง ห้า แผงแล้วส่งฟรีสำหรับลูกค้าที่อยู่รอบๆบ้าน หาร้านกาแฟ ร้านชำ หรือแม่ค้าในตลาดมาเป็นจุดฝากขาย เริ่มแม้แต่ในชุมชน ปักหมุดขายในกลุ่มรายหมู่บ้าน คุณไม่ต้องไปถึงกรุงเทพ แต่คุณส่งไข่ไปถึงกรุงเทพได้ กดติดตามไว้ เพราะคลิปถัดไปผมจะเล่า ห้า ช่องทางขายไข่ไก่ที่ใช้ได้จริง ไม่ต้องง้อหน้าร้าน ขยายยอดขายแบบไม่ต้องเหนื่อยกว่า แต่ขายได้มากขึ้นแน่นอน ขายไข่ไก่ให้รอด ปรับตัวทันตลาด ราชาไข่ไก่ขายได้ทุกที่ ธุรกิจไข่ไก่ไม่จำกัดแค่หน้าฟาร์ม ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอยินดีแชร์ประสบการณ์ค้าไข่ไก่ให้ปัง ตังมาเต็มกระเป๋า สวัสดีครับ